สาธุ ก็ขอโอกาสคณะสงฆ์แล้วก็ขอเจริญพรญาติโยม มาถือศีลทุกท่าน ต่อไปก็เอามือลงได้ ขอให้ทุกท่านนี้ ลองหลับตาแล้วก็นึกดูว่าถ้าเราเนี่ย จะตายในวันนี้ เราจะไปเกิดในที่ไหน นะ ถ้าเราตายตอนเนี้ยเราจะไปเกิดในที่ไหน สำหรับผู้ที่ คิดว่าเราเนี่ยตายในวันนี้แล้วก็จะไปเกิดในสุคตินั้นก็คือ ผู้ที่ทำบุญไว้มาก เวลาเราจะตายเนี่ยเราจะนึกถึงสิ่งดีๆ แต่สำหรับผู้ที่ ยังไม่รู้ว่าเราตายตอนนี้เราจะไป เกิดในที่ไหนก็คือ ผู้ที่ยังมีความประมาทอยู่ยังไม่รู้ ยังไม่มีบุญที่เราว่าจะทำเนี่ยได้เพียงพอไหม ยังมีความประมาทในชีวิตอยู่ วันนี้ก็ขอจะขอพูดเรื่องความประมาท ความประมาทก็คือทาง แห่งความเสื่อม ทางที่ไปสู่ทุกไอ้ทุคติ ให้ท่านทั้งหลายได้ฟัง ความประมาทที่พระพุทธเจ้า ได้ตรัสไว้คือทางแห่งความเสื่อมหกอย่างก็คือ หนึ่ง คบคนพาล สอง เที่ยวกลางคืน สาม ดูการละเล่น สี่ ก็คือดื่มน้ำเมา ห้า คือการเล่นการพนัน หก อย่างสุดท้ายก็คือการเกียจคร้านการทำงาน สมัยพระพุทธเจ้าที่เป็นพระโพธิสัตว์อยู่ท่านก็ อธิษฐานจิตเป็นอย่างแรกๆเลยก็คือการไม่คบคนพาล หรือว่า มงคลสามสิบแปดประการเนี่ย ท่านก็จะ ยก การไม่คบคนพาลเป็นสิ่งแรกเลย เพราะว่าการคบคนพาลเนี่ยจะทำให้ชีวิตเรานั้นตกต่ำไม่มีคนที่แนะนำสั่งสอน เราว่าทางนั้นทางนี้มันถูกมันผิด พระพุทธเจ้าท่านก็เลยอธิษฐานสิ่งแรกๆในบทสวดในบทบรรยายธรรมต่างๆก็จะยกการคบคนพาลมา ให้พิจารณาเป็นสิ่งแรกๆ การไม่คบคนพาลคนพาลก็คือคนที่มีความเห็นผิด กับมีการงานที่ผิดแล้วก็มีพวก วาจาที่ พูดไม่ดีพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อด่าผู้อื่น ผู้เห็นผิดก็คือเห็นว่าบุญบาปไม่มี เห็นว่านรกเห็นว่าสวรรค์ไม่มี เห็นว่าชาตินี้ชาติหน้าไม่มี อย่างนี้เป็นต้นคือการเห็นผิด ส่วนผู้มีการงานที่ผิดก็คือ สิ่งที่ผิดกฎหมายนั่นแหละคือการงานที่ผิด สิ่งที่บุคคลอื่นทั่วไปทำ แล้วตัวเองไม่ทำชอบลักขโมย พวกชอบฆ่าสัตว์ หรือว่าอาชีพที่พระเจ้าทรงห้ามไว้ก็มีห้าอย่างก็คือ หนึ่ง ค้ามนุษย์ สอง ค้าอาวุธ สาม ค้ายาพิษ สี่ ค้าน้ำเมา และก็ห้า ค้าขายชีวิตเพื่อการฆ่า อันนี้ก็คือสิ่งที่พระเจ้าทรงห้ามไว้ อันนี้ก็คือผู้มีที่ความ มีความเห็นผิดผู้เป็นคนพาล นะ แล้วก็ถ้าเราเนี่ย ไม่คบคนพาลไม่คบคนชั่วแล้ว เราก็จะคบแต่บัณฑิตเนี่ย เราจะไป เที่ยวกลางคืนไหม เป็นมาอย่างที่สอง บางคนบางท่านอาจจะอยากเที่ยวกลางคืน บ้าง แต่ก็มีไม่มาก เพราะเมื่อเราไม่มีเพื่อนที่เป็นคนพาลที่เป็นคนผิดแล้ว เราก็จะไปครั้งสองครั้ง หรือว่าไม่มากกว่านั้น เพราะว่ามันไม่สนุก มันไม่มีใครยุยงส่งเสริมเรา แล้วก็มีคนตักเตือนว่าสิ่งนั้นดีสิ่งนั้นไม่ดี ถ้าเราไม่มีคนพาล เป็นเป็นเพื่อนแล้ว เราจะไปดูการเล่นไหม สิ่งนี้ก็ไม่สนุกเหมือนกัน ถ้าเราไม่คบคนพาลเนี่ย การเล่นการฟ้อนรำพวกลิเกหมอลำอะไรต่างๆเนี่ย เราก็จะสามารถดูแต่ดูด้วย ดูด้วยความสงบ ไม่เหมือนถ้าเราคบคนพาลหรือว่ากินเหล้าเมายาเนี่ย เราจะมีใจเหิม มีใจ ที่อยากอวด ส่วนมากคนที่เต้นหน้าเวทีหมอลำอะไรพวกนี้ มีอยู่สองสถาน ก็คือหนึ่ง เป็นพวกมีเพื่อนมาก เพื่อนพวกไม่กลัวใคร แล้วก็สองก็คือพวก ที่เมาเหล้า สิ่งนี้เป็นสถานที่สอง ต่อไปก็ ต่อมาก็ถ้าเราไม่คบคนพาลเนี่ย เราจะดื่มสุราไหม บางคนบางท่านอาจจะดื่ม แต่มันก็ไม่สนุกสนานเหมือนการที่มีเพื่อนดื่มเยอะๆ มีพรรคพวก สวนเสน่ห์เฮฮากันมากๆ แล้วก็ ต่อไปก็ ถ้าเราไม่มีคนพาลนะก็จะไม่มีคนที่แนะนำให้เราเล่นการพนัน ไม่มีเพื่อน เพราะว่าการพนันเนี่ยมันต้องใช้คนมากๆในการเล่น ไม่ว่าจะซื้อหวยซื้อเบอร์ มันก็ต้องสองคนขึ้นไป หรือว่า ไพ่ไฮโลเนี่ยมันก็ต้องเล่นกันมากๆ มันถึงจะสนุกสนาน ถ้าไปเล่นคนเดียวเนี่ย เราก็ไม่ สนุกสนาน ไม่อยากเล่น ต่อไปสุดท้าย เมื่อเราเนี่ย เล่นการละเล่นต่างๆมาไม่ว่าการคบคนพาล การเที่ยวกลางคืน การดูการละเล่น การดื่มน้ำเมา การเล่นการพนัน เราก็ จะ ได้ทำงานทำการไหมสิ่งนั้นก็คือเราจะไม่ได้ทำงานทำการ เพราะว่าเรามาเที่ยวดึกดึกดื่นดื่น เล่นการพนันดึกดื่นดื่นจนไม่มีแรงในการทำงานทำการ และก็ สำหรับผู้ที่ยังประมาทยังไปในหนทางของความเสื่อมนี้ สิ่งที่รอท่านได้ก็คือหวังได้ก็คือทุคติ ทุคติก็คือ มีสัตว์นรกเปรตอสุรกาย และก็สัตว์เดรัจฉาน นี่คือหนทางแห่งทุคติ จะรอสิ่งที่ผู้มีความประมาทอยู่ สำหรับผู้มีบุญกุศล มีสิ่งที่เราทำเราคิดว่าเราทำการงานการกุศล หรือว่าบุญกุศลต่างๆถือศีล อย่างของญาติโยมก็เป็น ทานศีลภาวนา เพียงพอแล้ว สำหรับสิ่งที่ เราคิดได้ก็คือสิ่งสุดท้ายถ้าเราตายในขณะนี้ สิ่งที่รอเราอยู่ก็คือสุคติ เราต้อง ตั้งใจในการให้ทานให้รักษาศีลเจริญภาวนา เพื่อให้เราแน่ใจว่าถึงแม้เราจะตายในขณะนี้ สิ่งที่เราจะไปได้ก็คือสุคติ ก็คือ สวรรค์และก็โลกมนุษย์ นี่คือสุคติ และก็ขอยกตัวอย่าง ก็คือได้อ่าน จดหมาย ของนักโทษ ประหารชีวิต รู้สึกจะว่าเป็นชาวอเมริกันนี่แหละ ก็จะเขียนไว้เลยว่า ถ้าจะประหารผมเนี่ยขอให้ประหารพ่อแม่ผมตามไปด้วย สิ่งที่เขาเขียนไว้เนี่ย ตั้งแต่เด็กเลยพ่อแม่จะสนับสนุนเขา ไม่ว่าเขา จะเดิน หกล้มพ่อแม่ก็ จะโทษพื้นที่ว่ามันไม่ดี โทษพื้นที่ที่เขาเดินสะดุดเนี่ยว่ามันไม่ดีไม่สม่ำเสมอ อาจเปรียบเหมือนญาติโยมกับบ้านเราที่รักลูกหลาน ลูกหลานเราเนี่ย สะดุดโต๊ะ ล้มหรือว่าชน โต๊ะเก้าอี้ก็จะไปโทษเก้าอี้โทษโต๊ะ จะไปตีโต๊ะให้ลูกหลานดู ว่ามันไม่ดีแบบนั้นเป็นต้น แล้วเขาก็เขียนไปว่า พ่อแม่เขาเนี่ย สนับสนุนไม่ว่าจะเป็น เขาอยากเล่นเปียโนพ่อแม่ก็จะซื้อมาให้ ทั้งที่ที่เขาเล่นไม่เป็น หรือไม่ก็จะทำร้ายเพื่อนนักเรียน ต่างๆพ่อแม่เขาก็จะใช้เงินในการ ไม่ให้เรื่องลุกลามบานปลายไป จนเขาเนี้ยได้ไปคบเพื่อนที่เลว เพื่อนที่ไม่ดี ติดยาติด สุราติดการพนัน พ่อแม่เขาก็ไม่ห้าม แถมยังเห็นดีเห็นงามด้วย จนวันหนึ่ง เขานั้นอยากได้เงินเยอะๆเพื่อนก็เลยชวนไปปล้นมินิมาร์ท ที่ เมืองนอก หลังจากปล้นแล้วเนี่ยเขาเกิดพลาดไปยิงเจ้าของร้านตาย จนเขาเนี่ยติดคุก แล้วก็ถูกคดี ถูกตัดสินประหารชีวิต เขาก็เลย เขียนจดหมายครั้งสุดท้ายว่าถ้าพ่อแม่ไม่สนับสนุนเขาเนี่ย หรือว่า เป็นผู้ที่แนะนำที่ดีพ่อแม่ก็เปรียบเหมือนมิตรคนแรก ก็คือ มิตรเนี่ยจะเป็นคน พาล หรือไม่พาลก็อีกเรื่องหนึ่ง จะเป็นเหมือนมิตรคนแรกที่แนะนำสั่งสอนชีวิตของเราว่าแหล่งนั้นดีหรือว่าไม่ดี ถ้าท่านชี้นำในทางที่ไม่ดี ชีวิตของเราเนี่ย ก็จะไปในทางที่ไม่ดี ถ้าชี้นำในทางที่ถูกที่ต้องที่มีเหตุผล ก็จะทำให้ชีวิตเราเนี่ย ไปในทางที่ดี แล้วก็ ชีวิตของเราเนี่ยเกิดมาทำไม เราเนี่ยเกิดมาเพื่อบำเพ็ญเพียร บำเพ็ญกุศล สำหรับบุคคล บางคนอาจเกิดมาเพื่อบำเพ็ญเพียร ไปในทางที่ชั่ว อันนั้นก็เป็นเรื่องส่วนบุคคลของเขา บางคนก็ เกิดมาเพื่อบำเพ็ญเพียร ไปในทางที่ดีที่งาม เพื่อให้ชีวิตของเราเนี่ยไปถึงฝั่ง ชีวิตของเราเนี่ยก็เปรียบเหมือนเรือ เรือน้อยที่ลอยอยู่กลางทะเล น้ำก็เปรียบเหมือนบุญ ที่จะพาเรือเรานั้นไปถึงฝั่ง ก็คือพระนิพพาน ส่วนบาป ที่เป็นอกุศลนี้ ก็เปรียบเปรียบเหมือนโขดหิน เปรียบเหมือนตอ ที่จะเป็นอุปสรรค ในการดำรงชีวิตของเรา ในการที่จะให้เรือ เหล่านั้นลอยไปถึงฝั่ง อันนี้ก็จะยกทางแห่งความประมาท คือทางแห่งความเสื่อมหกสายให้ญาติโยมได้ฟังได้ยิน ทางแห่งประมาทที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้มีหลายอย่าง อันนี้ก็ขอยกเป็นตัวอย่างเป็นเบื้องต้น ว่า ถ้าเราต้องความประมาทนี้สิ่งที่เราหวังได้ก็คือทุคติ ขอให้ทุกท่านนี้ ไม่มีความประมาทในชีวิต มีความแกล้วกล้าสามารถ แล้วก็ มีความตั้งใจว่าถ้าเราตายในขณะนี้สิ่งที่รอเราได้ก็คือสุคติ ก็ขอให้ท่านทั้งหลาย ได้ประสบสุข ปราศจากทุกข์ มีอายุยืนมีวรรณะผ่องใส มีผิวพรรณที่ผ่องใส มีความสุขกายสุขใจปราศจากทุกโศกโรคภัยด้วยกัน ทุกท่านทุกคนเทอญ